เอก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 เช้าแล้วจ้าเช้าแล้ว เช้าก็ตื่นมานะครับ ตื่นมาไม่ได้ตื่นเพราะว่าเสียงไก่ตื่นเพราะว่ายายดำทำอะไรไม่รู้ก๊กเก๊กก๊กเก๊กก๊กเก๊กตั้งแต่เช้าอุ้ยไม่เช้าแล้วนะครับตั้งแต่ตี 4นะครับอุ้ยออกมาก็เห็นนะครับ นั่งคุยอยู่กับ แม่อันแม่ข้างบ้านอีกคนหนึ่งนะครับโอ้ยนั่งคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะก็แก๊กก็แก๊กเกษตรเซราะกราวก็ลุกขึ้นมานะครับ เมื่อคืนนะครับบอกตรงๆนะครับ ตื่นเต้นมากเลยนะครับทริปนี้ก็เป็นทริปแรกนะครับ ที่จะ เดินทางนะครับ วันนี้ ผมจะเดินทางไปหาไหว้ปู่ไหว้ย่านะครับ ให้เพื่อนๆติดตามกันนะครับ ว่าผมจะเดินทางไปทำไมทำเพื่ออะไรนะครับ ดู GPS แล้วก็ระยะทางก็เกือบ 400 กว่ากิโลเลยประมาณเกือบ 400 โลนะครับ 300 นิดๆนะครับ300 กว่าๆเลย อ้าวนี่ครับ นอนไม่หลับแล้วก็ตื่นเลยครับ เมื่อคืนก็นอนดึกครับ ตื่นเต้นนอนตี 2ลุกมาเนี่ยเอาดูเวลาดูเวลาอ้าวตี 4จะตี 5แล้วมั้งเนี่ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เก็บของไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเอา ตื่นก็ตื่น นอนก็ไม่ค่อยหลับเอา ไปกันเลยดีกว่า ก่อนจะไปนะครับ เราก็ ทำท่า act art หน่อยนะครับ act art คุยแต่ว่าคุยไปคุยมาคุยไม่รู้เรื่องหรอกครับก็ไปต้องไปฟังมันนะครับ ปกติก็ตั้งกล้องคุยก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องกับเขาอยู่แล้วเอา
สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมนะครับยะองค์แต่เกษตรเซราะกราวนะครับ
ข้ามไปเลยแล้วกันมันคุยว่าอะไรก็ไม่รู้ไม่ต้องสนใจ
วันนี้ผมจะเดินทาง
ดู GPS หน่อยนะครับ
จากสุรินทร์
นี่ระยะทาง มีอยู่2ที่นะครับ ผมก็เลือกไปทางมหาสารคามแล้วกันนะครับ101คือวิ่งบ่อยแล้วครับก็ไปนะครับ ออกเดินทางไป ตอนเช้า นี่มันก็ยังมืดอยู่นะครับ ก็เปิดไฟวิ่งไปอย่างนี้เลยครับ ผม จะบอกให้อย่างหนึ่งนะครับ จริงๆมันมีทางลัดนะครับ ไปทางบ้านหนองน้ำพุนนะครับ แต่ว่าเช้ามืดขนาดนี้ ผมไม่ไปหรอกครับโอ้ยผ่านสองป่าช้าน่ากลัวน่ากลัวขอวิ่งเป็นเส้นหลักเลยดีกว่านะครับ ก็นี่เพิ่งทำรถเสร็จก็วิ่งไปอย่างนี้ครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆนะครับ บิดบดบอกได้เลยนะครับ รถไม่วิ่งนะครับ ไม่วิ่งหรอกครับ หนักเหล็กครับ เหล็กก็ไม่เท่าไหร่ครับ ลวดเชื่อมครับทำเองรถทำเองก็เชื่อมหนักไปหน่อยนึงหนักลวดเชื่อมนะวิ่งไม่ค่อยออกครับ ก็เลยตัดสินใจขับหวานเย็นหวานเย็นไปเลยดีกว่า นั่นไงครับ นั่นไง หมามันไม่เคยเห็นคนหน้าตาดีขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมมันก็เลยวิ่งเห่ากันนะครับ ภาพมันก็จะสั่นๆเบอร์ๆอย่างนี้แหละครับ เพื่อนๆนะครับ โอ้ยยูทูบเบอร์ตังน้อยนะครับ ก็ควักโทรศัพท์มาขับรถขับมือเดียวโอ้อันตรายอย่าเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างเด้อหา GoPro เด้อแต่ว่าผมนะครับบอกตรงๆว่ายังไม่มีตังค์ซื้อ GoPro นะครับ ให้เพื่อนๆก็ดูภาพไปอย่างนี้ไปก่อนนะครับ อาจจะสั่นๆมัวๆหน่อยๆเด้อเพื่อนๆเด้อการสนับสนุนจากเพื่อนๆนะครับโอ้ยก็คงจะมี
ถ้าได้
GoPro ใช้ดีๆนะครับ ได้ภาพสวยๆเหมือนของพี่บอลพาเที่ยวบ้างนะครับ แต่ยังว่านะครับพี่บอลพาเที่ยวก็เป็นไอดอลของผมนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แนวของผม แนวของผมมันเกษตรเขามันอินดี้ส่วนตัวพี่มันเกษตรกรเซราะกราว ผมมันเกษตรกรตัวจริงครับโอ้โห ผมเห็นต้นไม้ข้างทางมันกำลังเหี่ยวเฉาผมก็เลยแวะไปรดน้ำ ต้นไม้ซะหน่อยต้นไม้คงจะดีใจน่าดูนะได้ความชุ่มชื้นนะครับเอาไปกันต่อเลยนะครับผมไปกันเลยไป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 รถไม่ได้แรงนะครับก็ขี่ไปเรื่อยๆ ไปไปอ้าวน้ำมันใกล้หมดแล้วน้ำมันใกล้หมดแล้วแวะเติมน้ำมันก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปต่อนะครับผม เอา95เต็มถังครับพี่ เดี๋ยวขอถ่าย <laughs> พอดีทำไอ้คลิปพี่
95เต็มบ่
ครับผมเต็มถัง
ลงใน TikTok เลยบ่
ผมทำช่องเกษตรเซราะกราวร์ครับพี่พอดีทำคลิปไปไอ้ คำชะโนด
เติมน้ำมันจากนี้ไปบ่
ใช่ใช่
100 ครับพี่
100วะครับ ครับผม
วิ่งจากนี้กิโลเดียว
วิ่งมาจากสีขอ สุรินทร์
จากสุรินทร์ไปคำชะโนด
ใช่ครับ ฝากติดตามช่องเกษตรเซราะกราวร์พี่
เสร็จซอกเกา
จ้ะ
อ๋อ คุ้นอยู่เนี่ย
คุ้นอยู่วะ
คุ้นอยู่
เอ้ย
ใน TikTok มีป่ะเนี่ย
TikTok ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วครับ
อ๋อเล่นได้
ติดนมเข้าไปดูแล้วติดนมออกไม่ได้
ช่องกราวเนี่ย
ครับผม นั่นนะครับนั่นแหละคือเหตุผลหลักเลยครับโอ้ยทำไมเกษตรเซราะกราวร์นะครับไม่ค่อยไปเล่น TikTok เลยนะครับติดนม เข้าไปดูแล้วติดนมโอ้ยออกไม่ได้นะครับแล้วก็ตั้งใจนะครับว่าจะทำคลิปว่า ไปคำชะโนดเนี่ยจากสุรินทร์ไปคำชะโนดเนี่ยหมดค่าน้ำมันเท่าไหร่นะครับลืมไปครับสมองมีน้อยลืมจำนะครับก็เติมไปเรื่อยๆเอาไม่ให้คลิปมันยาวเอาเดี๋ยวเรารวบรัดไปเลยดีกว่านะครับแต่ว่ามันไม่ได้ราบรื่นนะครับมันมีอุปสรรคติดตามไปดูนะครับว่าอุปสรรคมันจะเป็นอะไรนะครับและการเดินทางครั้งนี้มันจะถึงเป้าหมายไหมถึงมุ่งหมายไหมเอาไปกันเลย นี่ครับเพื่อนนี่แหละอุปสรรคแรกเลยครับโอ้โห นี่แรดครับแรดทางดีๆมีให้ไปไม่ไปนะครับอยากมาทางที่ไม่เคยมา ทางแถว101นะครับถนนดีดีนะครับมาทางนี้โอ้โหเจอนะครับอุปสรรคแรกเลยครับก่อสร้างตลอดเส้นทางนะครับรออะไรเลยครับหวานเย็นไปสิครับหวานเย็นไปเรื่อยๆเลยโอ้โหนะครับขับรถนะครับไม่ได้ไปแซงใครเลยครับ ปัดรถปาน รถขายโอ่งนะครับไปเนิบๆเรื่อยๆเลยครับโอ้โหนี่เพื่อนๆดูนะครับข้างทางก็จะเป็นอย่างนี้เลย โอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งตะลิงปิงหวานหวานนะครับดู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 โอ้ยไอเราก็ แรดซะด้วยนะครับทางดีๆไม่ไปนะครับไปทางอย่างนี้นะครับโอ้โห ไปเรื่อยเลยครับยาวทั้งเส้นเลยครับยาวมากเลยครับผมก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย คลานไปครับคลานไป มาแล้วครับเพื่อนเพื่อนอุปสรรคที่สองก็โผล่มาแล้วไอเราก็เริ่มมาเรื่อยๆโอ้ยไอ้กลัวไม่ทันนะครับ เพราะว่าคำชะโนดเขาจะปิดประมาณ4 โมงนะครับกลัวไม่ทันมานะครับ GPS ก็พาพี่มาอีกแล้ว พาพี่ไปหลงนะครับ เข้าดงกงดงกล้วยป่าก็ป่ามงป่ามันป่าอ้อยก็พาเข้ามาเรื่อยนะครับ นี่พามาเข้านี่ด้วยครับ โอ้ยถนนโดนน้ำท่วมอยู่นะครับ โอ้โหสริเนาะสริช่างทำกับข่อยได้ โอ้โห นะครับโอ้ยพามาไม่ดูทางนะครับ ก็ไม่กล้าข้ามไปนะครับ กลัวกลัวกลัวน้ำจะพารถไปด้วยนะครับโอ้ยนะครับ
เอาไงดีครับเพื่อนๆนะครับ เท่ากับภารกิจของวันนี้ ล้มเหลวน่าจะล้มเหลวนะครับ เพราะว่าผมดูที่GPS แล้ว ถึงผมข้ามไปได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ ไม่ทันอยู่ดี เพราะว่า คำชะโนดเองนะครับ ก็จะปิดประมาณ4 โมงครึ่งนะครับ ผมไปก็ประมาณ4 โมงครึ่งนะครับ ก็ถือว่าภารกิจของวันนี้ น่าจะฟาวนะครับ แต่ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใหม่พรุ่งนี้ แต่วันนี้เปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับ อาจจะหาที่พักก่อน แล้วพรุ่งนี้เราไปไหว้ปู่ย่าด้วยกัน
แต่ด้วยแรงศรัทธาเราก็ ไม่ลดละพยายามครับโอ้โหสมองอันน้อยนิดเริ่มคิดทันทีเลยครับ จะทำยังไงดีวะ แวะไปหาท่านอาจารย์พานุไปขอความเมตตาจากท่านดีกว่านะครับ เช้าก่อนแล้วค่อยไป อาจารย์พานุก็เมตตานะครับอู้ดูแลเป็นอย่างดีเลยครับ ผม ข้าวน้ำข้าวปลานะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์พานุไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พอรุ่งเช้าผมก็เริ่มออกเดินทางใหม่เลยครับผมวันนี้ผมก็ออกเดินทางอีกประมาณ 80-90 โลนะครับ ก็จะถึงวัดแล้วนะครับ ก็จะถึงคำชะโนดแล้ว ทีนี้ผมก็จะต้องแวะหาซื้อพานพุ่มก่อนนะครับผมอ้าวเข้าร้านนี้แหละครับ ผมร้านนี้น้องเขาโบกสวยดีนะครับ ก็ได้พานพุ่มมาแล้วนะครับ เพราะว่าเกษตรซอกกราวเคยมา2 ครั้งแล้ว แต่ว่ามีโอกาสได้ถวายพานพุ่มนะครับ งวดนี้ก็เลยจะถวายพานพุ่ม แต่ว่าก็มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ การถวายพานพุ่มให้ปู่ย่านะครับ จะถวายสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นะครับ ต้องมี การเลือกนะครับ เลือกพานพุ่มนะ ว่าเราจะขอเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวติดตามชมในคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไปไหว้ปู่ย่ากันก่อนครับ เกษตรซอกกราวเกิดวันอาทิตย์เอาสีแดง299เนาะ299ทีนี้นะครับเกษตรซอกกราวก็เดินทางเข้าวัดเลยครับโอ้โหนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ ของขายก็เยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่า เกษตรซอกกราวก็ไปรับบัตรคิวแล้วก็เข้าไปต่อแถว ได้เข้ามาแล้วครับบรรยากาศข้างในนะครับ ตั้งแต่ก้าวแรกเลยนะครับ ที่เข้าผ่านมานะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับก้าวผ่านเข้ามาก้าวแรกเลยนี่ จะมีความเย็นแบบเหมือนอยู่คนละโลกกับที่เราอยู่มาเลยนะ บรรยากาศ ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆอาจจะไม่ทราบนะครับ
ที่คำชะโนดเนี่ยจะมีต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าต้นชะโนดนะครับ จะไม่เกิดขึ้นในที่ใดนะครับ มีแต่ในคำชะโนดเท่านั้นนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไปขอพรปู่ย่ากันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเกษตรเซราะกราวร์นี่ขอพรอะไรนะครับ แต่ว่าคลิปเที่ยวคำชะโนดเกษตรเซราะกราวร์ก็ถ่ายมาอีกคลิปหนึ่งครับ แบบละเอียดเนาะแบบว่าดูบรรยากาศสวยงามนะครับ ว่าข้างใน ก่อนเข้ามาเป็นยังไงแล้วก็บรรยากาศข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่เคยมา
เอาละครับเพื่อนๆก็ได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าทำไมเนาะเกษตรเซราะกราวร์นะครับดันด้นมาขี่มอเตอร์ไซค์400 กว่ากิโล ยังไม่รวมหลงนะครับ หลงอีกเยอะครับ อ้าวมาดูกันได้เลยครับผม
ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ตอนที่ผมเริ่มทำเพจนะครับ แล้วผมผ่านกฎเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เพจผมมีปัญหานะครับ มีปัญหาประมาณสัก 5-6 เดือนเลยนะครับ กูรูหลายๆท่านมาช่วยดูก็ไม่หายนะครับ ผมก็ได้อธิษฐานจิตนะครับ ไม่ได้มาที่นี่นะครับ อธิษฐานจิตอยู่บ้านเนาะว่าขอปู่เนาะมันหมดหนทางแล้วครับ เพื่อนๆพอจะนึกออกไหมหมดหนทางแล้วไม่รู้จะทำยังไงละก็เลยนึกได้อาจารย์ต้นเคยบอกไว้เนาะว่ามีอะไรก็มาขอปู่ย่านะครับ อธิษฐานจิตว่าปู่ครับ ช่วยลูกหลานด้วยนะครับ ถ้าเพจลูกหลานกลับมาปกตินะครับ ลูกหลานก็จะ เอาพานพุ่มมาถวาย ภายใน3 วันครับ3 วันจริงๆครับ เพจที่มีปัญหา 5-6 เดือนนะครับ ก็กลับเริ่มมาสร้างรายได้ได้นะครับ พอสร้างรายได้ได้นะครับ แต่มันก็ขึ้นมา 0.01 เหรียญนะครับ แค่ 0.01 เหรียญนะครับสำหรับคนที่รอความหวังนะครับ 5-6 เดือนแล้วมันไม่ได้นะครับ พอมันขึ้นมา 0.01 เหรียญนี่เราดีใจมากเลยครับ หลังจากอีก 3 วันที่สร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ก็นึกได้นะครับ ก็เลยอาจจะงกด้วยนะครับ ก็เลยไปกระซิบขอปู่อีกคืนนึงนะครับ ขอปู่ว่าปู่ครับช่วยลูกหลานปู่ย่าช่วยลูกหลานด้วยนะครับ ขอให้ลูกหลานมีคลิปล้านสักคลิปหนึ่งพอได้เติมน้ำมันมาหาปู่นะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับ ภายใน 3 วันผมจำไม่ได้ว่า 3 แต่ไม่เกิน 7 วันเนี่ยครับ ผมมีคลิปล้านคลิปแรก ผมก็มีคลิปล้านคลิปแรกนะครับ คือคลิปเลี้ยง มดแดงในโถยาดองนะครับ ผมก็นั่นแหละครับ เป็นคลิปล้านก็คือเป็นเหตุที่ไม่น่าเชื่อนะครับ ขอถึง 2 ครั้งนะครับ ได้ประสิทธิผลนะครับ ทีนี้เกษตรเซราะกราวร์ก็วันนี้ก็มาทำตามสัญญา ที่เคยให้ไว้กับปู่นะครับ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วเกษตรเซราะกราวร์ก็ถือโอกาสนี้นะครับ มาขอพรให้ FC นะครับ คนที่ กดติดตามช่องเกษตรเซราะกราวร์ไว้เนี่ยครับขอให้มีความสุขความเจริญ ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมาใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับ เอาให้เพื่อนๆจุกๆกันไปเลยนะครับ แล้วก็ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญในหน้าที่การงานร่างกายแข็งแรง เงินทองมี ไหลมาใช้ยังไงก็ไม่หมด แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริงๆของเกษตรเซาะกราวนะครับ เพื่อนๆที่ทำเพจน่าจะมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าคนทำเพจนะครับไม่มีรายได้เกือบปีนะครับ เกิน 6 เดือนเนี่ย มันเป็นเรื่องอะไรที่ซีเรียสมากเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่ส่วนบุคคลนะครับ แต่สำหรับ เกษตรเซาะกราวนี่นะครับ ได้ทำตามที่กล่าวไว้ก็ขอให้เกษตรเซาะกราวนะครับทำคลิปปังๆนะครับ ขอให้ FC ของเกษตรเซาะกราวรุ่งเรืองร่ำรวยขึ้นทุกคนทุกคนนะครับ ใน วาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีนี้นะครับ ต่อไปจากนี้เป็นต้นไปขอให้ร่ำรวยกันทุกคนครับ คลิปนี้สวัสดีครับ